เจริญพรญาติโยมทุกท่าน นะวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่1ธันวาคม นะพุทธศักราช 2567 นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมาพร้อมด้วยทีมงานปันน้ำใจ นะก็จะได้จัดทำอาหารเพื่อให้แจกจ่ายกับประชาชนทั่วไป นะซึ่งตอนนี้นะด้านหลังอาตมานี้ก็เป็นทีมงานปันน้ำใจนะที่กำลัง จัดทำกันอยู่ นะซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอาหารกันอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้ก็เป็นอาหารที่กำลังเตรียมกันนะ วันนี้ก็มีอาหารสองชนิดด้วยกันนะตอนนี้ก็ กำลัง เตรียม อาหารกันอยู่นะแม่ครัว อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการต่างๆนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่า มีอาหารอะไรบ้างเข้ามาตามมา นี่เลย นะวันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น ไข่เจียวหมูสับนะตอนนี้ก็กำลังเจียวกันอยู่เลยนะตอนนี้กำลังเจียวกันอยู่นะเป็นไข่เจียวหมูสับ นะ ก็กำลังช่วยกันเจียวกันอยู่แล้วก็อันนี้ก็ใส่กล่องให้เรียบร้อย นะอันนี้มาทางนี้หน่อย อันนี้มาเป็น แกงไก่หน่อไม้แกงไก่หน่อไม้นี่โอ้โห สีสันดีมากนะซึ่งตอนนี้เสร็จแล้ว1หม้อนะเราจะแกงแบบนี้2หม้ออันนี้หม้อแรกนี่เสร็จแล้วนะหม้อแรกเสร็จแล้วก็ใส่ ไก่ลงไปทุกอย่างนะแล้วก็ อันนี้เขาเสร็จไปบ้างแล้ว นะ อันนี้ก็เป็นไข่เจียวแล้วก็ข้าวสวยเดี๋ยวเหลือ แกงแล้วก็ขนม นะวันนี้ก็จะเป็นขนมปัง เว้ยเฮ้ยนะขนมปังก็จะใส่ลงไปนี้อีกนะเดี๋ยวอันนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนี่นะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเอามานี่ ตอนนี้ก็ ตอนนี้แม่ครัวก็กำลัง ทำแกงกันอยู่นะตอนนี้ก็กำลังแกงกันอยู่ ก็ทำกันเต็มที่ นะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะแจก ให้กับประชาชนทั่วไปที่มารับนะตอนนี้ก็แกงกัน นะที่แกงก็แกงที่ทอดไข่ก็ทอดไข่นะอันนี้ก็เป็น กำลังเจียวอยู่ตอนนี้ใช้3กระทะเลยนะ ใช้3กระทะเพราะว่าจะได้เร็วขึ้นนะใช้เร็วขึ้น นะ นี่อันนี้โอ้ไข่เจียวนะ ด้วยนะ นี่วันนี้เป็นเมนูไข่เจียวหมูสับ นะเราทอด ใหม่ๆเลยนะ ทอดเฉพาะเลยเฉพาะกล่องเฉพาะกล่องเลย นะคนหนึ่งก็จะได้1กล่องนะได้แกง1ถุง ได้ข้าวสวยแล้วก็ได้ขนมนะได้ขนมด้วยแล้วก็ มีน้ำดื่มด้วยนะมีน้ำดื่มด้วยนะ วันนี้ก็จะให้น้ำทั้งหมด6ขวดด้วยกัน นะ6ขวดด้วยกันช่วงนั้น นั้น สำหรับการเตรียมตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังเตรียมกันอยู่นะเดี๋ยว ช่วงเย็นก็เราก็จะได้ดำเนินการแจกต่อไปเอาได้เวลาแล้วนะตามที่
ใค
ได้นัดหมายไว้นะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทำอาหารกันเสร็จเรียบร้อยนะต่อไปนี้เดี๋ยวก็
รพูดภาษาอังกฤษได้สองชุด
จะให้ ผู้ที่ได้มารับอาหารนั้นได้รับอันนี้ก็เป็น ญาติโยมที่เดินทางมารับนะอาหารก็ตอนนี้ก็เข้าแถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้แจกบัตรให้กับ คนที่จะมารับนะเพราะว่าเราต้องมีบัตรนะเดี๋ยวตอนนี้ก็มากันเรื่อยๆแล้วก็เข้าแถวกันอยู่นะเดี๋ยวก็สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้แจก นี่ก็อาหารที่เราจะแจกวันนี้ก็
เดินในช่องนี้นะช่องเก้าอี้นะ
มีข้าวสวยม
เดินในช่องเก้าอี้ยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน
ีไข่เจียวแล้วก็มีแกง
ยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน
มีแกงหน่อไม้แล้วก็วันนี้เราจะแจกน้ำ
ยืนก่อนยืนก่อน
เราจะแจกให้ทั้งหมดคนละ6ขวดด้วยกันนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอความพร้อมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้แจกแล้ว
และไปทางขวามือนะครับไปทางขวามือ
แบมือแบมือแบมือไป
ตามกันมาเรื่อยๆตามกันมาตามกันมานะตามแล้วก็ตามมา
รับไป
จะตามมาหนเดียวนะไม่ใช่ไปตามอีกเที่ยวไม่ได้นะ ที่บอกตามกันมาตามกันมาตามครั้งเดียวนะเที่ยวสองจะไปตามไม่ได้แล้วนะ
รับไปรับไป
ใครพูดภาษาอังกฤษ โยมฐานิตาไหนฐานิตา โอ่งนี่นน
รับไปรับไปเอาไปทานกันนะ
ไปเข้าแถวต้องไปเข้าแถวก่อน
เอาไปทาน
ตามกันมาตามกันมานะ
ไปทาน
ตามกันมา ถามว่าใครพูดภาษาอังกฤษได้สองชุดดูที่มีไหม
เอาไปทาน
มีคนพูดภาษาอังกฤษได้สองชุดไหนได้
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยครับ ไป มา
หน้าแดง
ผัดกันผัดกันคนละ5-6 ชุด
ควรจะพูดภาษาลาว
โยมสองคนมา
ตามกันมาตามกันมาดี
แจกกันมาแจก
เรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการ 22เราเจอกันใหม่ หวังว่าจะดีกว่านี้อีก22ฟังไปเลยก็เป็นขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำพริกโอ้โห ให้ขนมจีนคนละเข่ง เข่งแค่ไหนเอาเข่งจริงๆเข่งสำเร็จรูปตลาดนะ เราไม่ได้มาแบ่งให้คนละเข่งไปเลยนะรอบหน้าขนมจีนคนละเข่งรับกันไป
ตอนนี้ก็แจกไปเรื่อยๆ
น้ำพันไทยเลิกนะมาจากอาหารประเทศจีนนะ
มาเข้ามามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย มาเข้ามามา
ตอนนี้แถวที่หนึ่งกำลัง จะสุดแถวนะแถวที่หนึ่ง เดี๋ยวแถวที่สองก็ตามไปเลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับและขอบใจนะครับในน้ำใจไมตรีของทุกๆท่านถ้าไม่มีท่านเราก็ทำไม่ได้ทำแล้วคนไม่มารับเราก็ต้องทิ้งไม่รู้จะไปไหนนะครับฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกัน
มา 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 เลย ไป
ทั้งผู้ให้และผู้รับจะมีความสำคัญเท่าๆกัน
ลงใหม่วางจะถ่ายให้
ไม่มีผู้รับผู้ให้ก็ไม่รู้จะให้ใคร นะครับ ไม่มีผู้ให้ผู้รับก็มาไม่ได้ไม่รู้จะมาเอาอะไรเพราะไม่มีอะไรมีแต่กุฏินะมีแต่กุฏิก็ไปไม่ได้ เอาละครับวันนี้ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับทยอยมาเรื่อยๆวันนี้รู้สึกว่าดูแล้วมันมีมิติมันมีความเป็น ความเรียบร้อยนะความเรียบร้อยแล้วก็ สวยงามนะครับกว่าไปแจกที่อื่นดูแล้วเพราะว่าดูแล้วเรามีพื้นที่